ตัวนี้ชื่อว่าน้องช่อฟ้านะจ๊ะ น้องช่อฟ้านี่ความสูง 149 แล้วจ้ะพี่น้อง อัปเดตคราวเดียวลาวสูง 149 แล้ว มาเบิ่งตัวต่อไปกันเลยจ้ะพี่น้อง แม่พันธุ์ประจำคอกของเฮา ตัวนี้ชื่อว่าน้องช่อฟ้านะจ๊ะ น้องช่อฟ้าตอนนี้ฟันคู่ที่ใดพ่อ ประมาณคู่ที่ 2 จ้ะ ตอนนี้เพิ่นกะประมาณอายุประมาณ 3 ปีหน่อยๆ จ้ะ แม่ช่อฟ้านี่ น้องช่อฟ้านี่ความสูง 149 แล้วจ้ะพี่น้อง อัปเดตคราวเดียวลาวสูง 149 แล้ว ตอนนี้น้องช่อฟ้านี่ สถานะเพิ่นคือลาวผสมกับเจ้ากึ้ง 2 เดือน เฮาคิดว่าติดแล้ว เพราะว่าความสมบูรณ์ลาวเริ่มมาแล้ว ยังบ่ทันได้ตรวจท้องจ้ะพี่น้อง กะรอเบิ่งอาการอยู่ ตอนนี้กะท้องกับเจ้ากึ้งสยาม พ่อพันธุ์ประจำคอกเฮาผสมจริง ตัวนี้ก็เป็นควายจับผ่าไทยมาแล้วนะจ๊ะ พ่อลาวเป็นควายไทยแล้ว แต่ว่าสายเลือดบ่ชัดเจน เฮาเห็นแม่ลาว แต่ว่าเฮาบ่เห็นพ่อลาว เฮาก็บ่ได้เว้าจ้ะ แต่ว่าเฮานำเข้ามาที่มาเป็นแม่พันธุ์ เพราะว่าลาวเป็นควายที่สูงจ้ะ สูงใหญ่ เล็บงาม แข้งขางาม หน้าลาวจะโหนกจ้ะตัวนี้ หน้างามเลยได้พ่อ นี่ หน้าจะสวย วงเขาสวย วงเขายังบ่ทันได้เปิด แต่ว่าถือว่าวงเขาสวยเลย เอิกบักพร้าวใหญ่ ขาใหญ่ เบิ่งเล็บลาวจ้ะ จ้ะ แล้วก็ความใหญ่ลาวยังเป็นควายน้อยอยู่ อ่ะ พ่อเข้าคอกได้เลย โชว์ท้ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่ และยังบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใด กะฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อจ้า ชนัฐปภาฟาร์ม ผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มกะมาเบอร์ 061-998-9593 อันนี้เฮาจะให้พี่น้องเบิ่งพัฒนาการของควายแต่ละตัวเพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ เฮาจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ บ่ได้เปิดราคานะจ๊ะพี่น้อง จ้า ถ้ามักก็ค่อยมาเว้ากันทีหลัง